ไขรหัสถ้ำหลวง ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ดินกาญจนบุรี ณ หุบเขาลึกในเขตอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ซ่อนอยู่เรื่องราวอันดำมืดที่ไม่เพียงแต่เป็นบาดแผลของประวัติศาสตร์ แต่ยังคงหลอกหลอนจิตวิญญาณของผู้คนที่กล้าเข้าไปสัมผัสความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ถ้ำหลวงแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่โพรงหินธรรมดา แต่เป็นเสมือนหลุมฝังศพใต้ดินขนาดมหึมา ที่เก็บรักษาความทรงจำอันเจ็บปวดของสงครามโลกครั้งที่สอง และวิญญาณของผู้ที่จากไปอย่างไม่สมัครใจ เมื่อย้อนกลับไปในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ขณะที่กองทัพญี่ปุ่นเข้ามาครอบครองดินแดนไทย พวกเขาได้บังคับให้เชลยศึกพันธมิตรทั้งชาวอังกฤษ ออสเตรเลีย ดัช และแรงงานไทย มาขุดสร้างเครือข่ายอุโมงค์และถ้ำขนาดยักษ์ เพื่อใช้เป็นฐานทัพลับและที่เก็บอาวุธ การก่อสร้างภายใต้สภาพที่โหดร้ายและไร้มนุษยธรรม ใช้เพียงเครื่องมือพื้นฐานในการเจาะผ่านชั้นหินปูนที่แข็งแกร่ง ภายใต้แสงไฟคบเพียงเล็กน้อย ผู้คนจำนวนมากล้มตายด้วยความอิดโรย ขาดอาหาร และจากอุบัติเหตุขณะทำงาน แต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ บรรดาศพเหล่านี้ไม่ได้รับการฝังอย่างสมเกียรติ แต่ถูกทิ้งไว้ใต้ดินลึกในช่วงที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ของถ้ำ เมื่อก้าวเข้าสู่เขาวงกตใต้ดินของถ้ำหลวงครั้งแรก สิ่งที่ทำให้นักสำรวจต้องตะลึง ไม่ใช่เพียงแต่ความมืดมิดที่ห่อหุ้ม แต่คือการตระหนักได้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ผลงานของธรรมชาติเพียงอย่างเดียว ทางเดินหลักที่กว้างใหญ่โปร่ง แสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่พิถีพิถันของวิศวกรทหาร ด้วยความกว้างที่วัดได้ถึง แปด เมตร และสูงกว่า สี่ เมตร ทำให้รถถังหรือยานพาหนะขนาดใหญ่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้อย่างสะดวกสบาย แต่เมื่อเดินลึกเข้าไปในระบบถ้ำ ทางเดินจะค่อยๆแยกออกเป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนราวกับเส้นเลือดฝอยในร่างกายมนุษย์ บางทางแคบจนต้องเดินคู่แถวเดียว บางทางต้องการการปีนป่ายหรือการคลานผ่าน ร่องรอยของการก่อสร้างที่ปรากฏอยู่ทั่วทั้งถ้ำเล่าเรื่องราวที่เจ็บปวดของผู้ที่เคยทำงานที่นี่ รอยเครื่องมือเจาะที่สะกิดไปตามผนังหิน แต่ละรอยล้วนแสดงถึงความพยายามและความเหน็ดเหนื่อยของมือมนุษย์ บางผนังยังคงมีรอยมือที่ถูกกดทับลงไปในหินปูนอ่อน ทิ้งร่องรอยของนิ้วมือที่เหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก นิ้วมือเหล่านี้หลากหลายขนาด บ่งบอกถึงคนงานทั้งผู้ใหญ่และเด็ก ชายและหญิง ที่ถูกบังคับให้ทำงานในสภาพที่โหดร้าย ในบางจุดยังพบรอยเล็บที่ขูดไปตามผนัง ราวกับความพยายามสุดท้ายในการหลีกหนี หรือการต่อสู้เพื่อชีวิตของพวกเขา เสียงในถ้ำสร้างบรรยากาศที่หลอกหลอนและไม่อาจลืมเลือน เสียงหยดน้ำที่ตกจากหินงอกหินย้อยไม่ใช่เพียงแค่เสียงธรรมดา แต่สะท้อนไปทั่วห้องโถงใต้ดิน สร้างเป็นเสียงก้องที่คล้ายกับเสียงระฆังไผ่หรือเสียงกรีดร้องที่เบาจางในความมืด ความที่ถ้ำมีขนาดใหญ่และมีห้องโถงหลายห้องที่เชื่อมต่อกัน ทำให้เสียงหยดน้ำเล็กๆ กลายเป็นซิมโฟนีแห่งความเศร้าโศก เมื่อรวมกันแล้วจะได้ยินเสียงที่คล้ายกับเสียงคร่ำครวญ หรือเสียงสนทนาที่แผ่วเบาจนแยกแยะคำพูดไม่ได้ บางครั้งเสียงเหล่านี้จะหยุดชะงักอย่างกระทันหัน ทำให้ความเงียบที่ตามมานั้นกดดันและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม
การค้นพบเศษกระดูกและวัตถุส่วนตัวของเชลยศึก เป็นหลักฐานที่เจ็บปวดที่สุดของความทรงจำในถ้ำแห่งนี้ เศษกระดูกเหล่านี้ไม่ได้กระจัดกระจายไปทั่ว แต่มักพบในมุมมืดของถ้ำหรือในช่องแคบที่ดูเหมือนจะเป็นที่ซ่อนศพ การที่กระดูกยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ เป็นเพราะสภาพแวดล้อมพิเศษในถ้ำ อุณหภูมิที่เย็นสม่ำเสมออยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัสที่สูงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการไม่มีแสงแดดโดยตรง ทำให้เกิดสภาพเหมือนตู้เย็นธรรมชาติที่ชะลอการเน่าเสีย วัตถุส่วนตัวที่พบนั้นแต่ละชิ้นล้วนมีเรื่องราวของตัวเอง แหวนแต่งงานที่ยังคงเงางาม ข้างในสลักชื่อและวันที่บ่งบอกถึงความรักและความผูกพันที่ถูกตัดขาดไปตลอดกาล นาฬิกาที่หยุดเดินในเวลาต่างๆกัน บางเรือนหยุดในตอนเที่ยง บางเรือนหยุดในตอนเที่ยงคืน ราวกับจับเวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตเจ้าของเอาไว้ เหรียญเงินจากประเทศบ้านเกิด ยังคงมีภาพของกษัตริย์หรือสัญลักษณ์ประจำชาติที่ชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของเชลยศึกที่มาจากทั่วทุกมุมโลก เครื่องประดับที่พบมีทั้งที่เป็นของมีค่าและของธรรมดา ตุ้มหูที่ทำจากทองคำสร้อยคอที่มีจี้รูปไม้กางเขน หรือจี้รูปดาวเดวิด บ่งบอกถึงศาสนาและความเชื่อที่หลากหลายของเหยื่อ มีการค้นพบกรอบรูปโลหะขนาดเล็กที่เก็บรูปครอบครัว ภาพที่จางหายไปตามกาลเวลา แต่ยังมองเห็นใบหน้าของคนที่รอคอยอยู่บ้าน การที่วัตถุเหล่านี้ยังคงสภาพดี เป็นเพราะไม่มีออกซิเจนเพียงพอในอากาศถ้ำ ทำให้การเกิดออกซิเดชันช้าลง นอกจากนี้ปริมาณแร่ธาตุสูงในน้ำที่หยดตกยังช่วยเคลือบปกป้องวัตถุโลหะไม่ให้เกิดสนิมมากเกินไป สิ่งที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่านั้นคือ การพบเศษผ้าและเครื่องหนังที่ยังคงสภาพบางส่วน ผ้าที่เคยเป็นเสื้อผ้า กางเกง หรือผ้าม่านบางชิ้น ยังคงสีสันและลายจนสามารถบ่งบอกถึงชาติพันธุ์และวัฒนธรรมของเจ้าของได้ รองเท้าหนังที่แข็งแกร่งอยู่ในสภาพที่ยังใส่ได้ แม้จะผ่านมาหลายทศวรรษ บางคู่ยังมีขนาดเท้าเล็กมาก บ่งบอกว่าเป็นของเด็ก ทำให้ทราบว่าแม้แต่เด็กก็ถูกบังคับให้ทำงานในสภาพที่ทารุณ ความชื้นในถ้ำไม่เพียงแต่ช่วยเก็บรักษาวัตถุเท่านั้น แต่ยังสร้างปรากฏการณ์พิเศษอื่นๆด้วย บนผนังถ้ำจะมีชั้นของเกลือแร่ที่สะสมจากน้ำที่ระเหยตัว ทำให้เกิดผลึกเล็กๆที่เปล่งประกายเวลาส่องไฟฉาย ในบางจุดมีการก่อตัวของหินปูนใหม่ที่ค่อยๆปิดคลุมวัตถุโบราณ ทำให้บางสิ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างถ้ำไปแล้ว การค้นพบเหล่านี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งในการขุดค้น เพราะการทำลายชั้นหินปูนอาจทำให้สูญเสียหลักฐานสำคัญไปตลอดกาล มาถึงเวลานี้ที่พมถ้ำมีการตกแต่งด้วยรูปปั้นที่น่าสะพรึงของพวกท่าน หรือปีศาจอินเดรียการหรือเปรตอย่างไร เพราะฉะนั้นผมจึงขอใช้ความเงียบสงบเพื่อให้ทุกดวงวิญญาณที่น่าสงสารของนักโทษที่เสียชีวิตในถ้ำนี้ได้อยู่อย่างสงบสุข รับไอความเย็นและความชื้นที่ช่วยให้พวกเขาได้หลับไหลในบรรยากาศด้านมืดมิดแห่งนี้
แต่สิ่งที่สร้างความรู้สึกขนลุกและหลอกหลอนมากที่สุด คือการรู้สึกว่ายังมีใครบางคนอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่วิญญาณในความเชื่อ แต่คือความรู้สึกที่เกิดขึ้น จากการที่สถานที่นี้เต็มไปด้วยความทรงจำ ความเจ็บปวด และความหวังที่ไม่เคยได้รับการตอบสนอง เมื่อยืนอยู่ท่ามกลางความมืดและความเงียบของถ้ำ ท่ามกลางเศษชีวิตของผู้คนที่เคยมีความฝันและครอบครัวรอคอย จิตใจของผู้เยี่ยมชม จะถูกครอบงำด้วยความรู้สึกว่า ตนเองเป็นเพียงแขกที่บุกรุก เข้ามาในสุสานใต้ดินที่ไม่เคยได้รับการปิดฝังอย่างสมเกียรติ การค้นพบทางโบราณคดีในถ้ำหลวง ได้เปิดเผยความจริงที่สะเทือนใจ นอกจากโครงกระดูกของเชลยศึกแล้ว ยังพบเครื่องมือขุดคุ้ยโบราณ เหรียญเงินของประเทศต่างๆ และสิ่งของส่วนตัวที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของเจ้าของ มีการค้นพบจดหมายที่เขียนบนผ้าผืนเล็ก ซึ่งเป็นคำอำลาสุดท้ายของเชลยศึกที่ส่งถึงครอบครัว แม้จดหมายเหล่านี้จะไม่ได้ถูกส่งไปยังผู้รับ แต่การค้นพบนี้แสดงให้เห็นถึงความหวังสุดท้ายของผู้ที่กำลังใกล้ความตาย นอกจากนี้ยังพบหลักฐานการต่อต้านเช่น อาวุธพื้นฐานที่ทำเองจากเศษเหล็ก และการขูดเขียนข้อความลับไว้บนผนังถ้ำ ความเชื่อของคนท้องถิ่นเกี่ยวกับถ้ำหลวงนั้น ซับซ้อนและหลากหลาย ชาวบ้านเชื่อว่าถ้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่ของผีสามยอด ซึ่งเป็นวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างมีความอาฆาตแค้น รวมถึงผีปิด ซึ่งเป็นผีของเด็กเล็กที่เสียชีวิตในความทุกข์ระทม หลายคนเชื่อว่าถ้ำนี้เชื่อมต่อกับโลกวิญญาณ และผู้ที่เข้าไปโดยไม่มีความเตรียมพร้อมทางจิตใจ จะถูกวิญญาณดุร้ายสิงอยู่ มีพิธีกรรมเฉพาะที่คนท้องถิ่นจะทำก่อนเข้าถ้ำ เช่นการสวดมนต์ การไว้อาหาร และการจุดธูปเพื่อระงับความโกรธแค้นของวิญญาณ บางครอบครัวที่มีบรรพบุรุษเป็นเชลยศึก จะมาทำบุญที่ปากถ้ำเป็นประจำ ปรากฏการณ์ลึกลับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ การค้นพบของส่วนตัวที่เคยหายไปจากถ้ำจะกลับมาปรากฏในตำแหน่งเดิม หลังจากหายไปนานหลายวัน บางคนเล่าว่าเมื่อไปเยี่ยมถ้ำและทิ้งของไว้โดยไม่ตั้งใจ เมื่อกลับไปหาในวันรุ่งขึ้น ของเหล่านั้นจะถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ ราวกับมีคนจัดไว้ให้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าบางครั้งจะมีเสียงเพลงที่ไม่สามารถระบุที่มาได้ ซึ่งคล้ายเสียงเพลงที่ทหารร้องเพื่อให้กำลังใจกันในสมัยสงคราม โดยเฉพาะเพลงของชาวออสเตรเลียและอังกฤษที่เป็นที่รู้จักในยุคนั้น ระบบน้ำในถ้ำเป็นอีกหนึ่งความลึกลับ แม้ว่าภายนอกจะไม่มีแหล่งน้ำใหญ่ใกล้เคียง แต่ภายในถ้ำมีลำธารเล็กไหลผ่าน และมีแอ่งน้ำใสตามธรรมชาติ น้ำในถ้ำมีสีน้ำเงินเข้มผิดธรรมชาติ และเย็นเหน็บกว่าปกติ แม้ในฤดูร้อน ชาวบ้านเล่าขานกันว่า น้ำนี้เป็นน้ำตาของวิญญาณที่ยังคิดถึงบ้านเกิด และหากใครดื่มน้ำนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากวิญญาณ จะเกิดอาการป่วยทางจิต มีอาการหลอนเห็นภาพอดีตของเชลยศึก และฝันร้ายต่อเนื่อง การศึกษาทางวิทยาศาสตร์พบว่า น้ำในถ้ำมีแร่ธาตุผิดปกติ และมีระดับความเป็นกรดที่สูงกว่าค่ามาตรฐาน
การสำรวจถ้ำในช่วงหลังสงครามได้เปิดเผยสถาปัตยกรรมใต้ดินที่ซับซ้อน มีห้องโถงใหญ่หลายห้องที่ถูกเจาะเป็นวงกลม ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นห้องประชุมลับของทหารญี่ปุ่น ผนังของห้องเหล่านี้มีการแกะสลักสัญลักษณ์ต่างๆ ทั้งตัวอักษรญี่ปุ่น ลายมือของเชลยศึก และรูปวาดที่แสดงถึงความทุกข์ทรมาน บางห้องพบเศษผงขาวที่คาดว่าเป็นซากศพที่ผุพัง และเศษผ้าที่เคยเป็นเครื่องแต่งกายของเชลยศึก การจัดเรียงของห้องแต่ละห้องแสดงให้เห็นว่ามีการแบ่งแยกตามสัญชาติและสถานะ โดยเชลยศึกชั้นนายพันจะอยู่ในพื้นที่ที่ดีกว่าเชลยศึกทั่วไป หนึ่งในความลึกลับที่ยังไม่มีคำตอบคือการค้นพบห้องความลับที่ถูกปิดผนึกด้วยคอนกรีตหนา ผนังคอนกรีตนี้มีความหนาถึงหลายเมตร และไม่มีทางเข้าที่ชัดเจน บางทฤษฎีเชื่อว่าเป็นห้องเก็บอาวุธเคมีหรือเอกสารลับสำคัญ ขณะที่บางความเชื่อของถิ่นกล่าวว่าเป็นห้องที่ใช้ทำพิธีกรรมลึกลับของทหารญี่ปุ่น หรือเป็นห้องที่เก็บศพของทหารชั้นสูง การพยายามเจาะเข้าไปในห้องนี้หลายครั้งไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากการก่อสร้างที่แข็งแรง และการที่อุปกรณ์เจาะมักเกิดข้อขัดข้องในลักษณะที่อธิบายไม่ได้ อิทธิพลของถ้ำหลวงต่อชุมชนท้องถิ่นนั้นลึกซึ้งและต่อเนื่อง ครอบครัวหลายครอบครัวในพื้นที่มีประวัติว่า มีญาติที่ถูกบังคับให้ทำงานในโครงการนี้ แต่ไม่เคยกลับมาอีก พวกเขาถือว่าถ้ำแห่งนี้เป็นที่ฝังศพสุดท้ายของบรรพบุรุษ จึงมีการทำบุญและสวดอภิธรรมเป็นประจำ โดยเฉพาะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ความเชื่อเหล่านี้ส่งผลให้เกิดการรวมกลุ่มของชุมชน เพื่อดูแลและป้องกันถ้ำจากการล่วงละเมิด รวมทั้งการสืบทอดเรื่องเล่าและประวัติศาสตร์ปากเปล่าไปยังคนรุ่นหลัง การศึกษาทางจิตวิทยาของผู้ที่เคยเข้าถ้ำพบว่ามีแพทเทิร์นที่น่าสนใจ หลายคนรายงานว่ามีการรับรู้เหตุการณ์ในอดีตแบบ flashback เห็นภาพเหตุการณ์ที่ไม่เคยประสบมาก่อน ได้ยินเสียงพูดภาษาที่ไม่เคยรู้จัก และมีความรู้สึกเจ็บปวดทางร่างกายในบริเวณต่างๆ โดยไม่มีเหตุผลทางกายภาพ นักจิตวิทยาบางคนเชื่อว่าเป็นผลจากพลังงานจากเหตุการณ์เศร้าโศกในอดีต ที่ยังคงสะสมอยู่ในพื้นที่ ขณะที่นักจิตวิทยาคนอื่นมองว่าเป็นปฏิกิริยาทางจิตต่อบรรยากาศที่มืดมิดและน่าสยดสยองของสถานที่
สิ่งที่น่าระวังไปกว่านั้นคือการพบเครื่องมือทรมานและอุปกรณ์ควบคุมที่ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ในบางส่วนของถ้ำ รวมถึงกุญแจมือ โซ่ และอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้จำกัดการเคลื่อนไหวของเชลยศึก การค้นพบเหล่านี้เป็นหลักฐานโดยตรงของความโหดร้ายที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังพบซากอาหารที่เน่าเสียจนกลายเป็นผง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอาหารที่เชลยศึกได้รับนั้น มีคุณภาพต่ำและไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต การค้นพบภาชนะน้ำแบบญี่ปุ่นและเครื่องครัวพื้นฐานบ่งบอกว่าทหารญี่ปุ่นอาศัยอยู่ในถ้ำเป็นครั้งคราว เพื่อควบคุมดูแลการทำงาน ปัจจุบันถ้ำหลวงได้กลายเป็นแหล่งการศึกษาประวัติศาสตร์ที่สำคัญ แม้จะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงเพื่อความปลอดภัย แต่นักวิชาการและนักโบราณคดีต่างประเทศให้ความสนใจในการศึกษาวิจัยถ้ำแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น การสแกนสามมิติ การตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จากกระดูกที่พบ และการวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ ได้ช่วยให้เราเข้าใจถึงรายละเอียดของเหตุการณ์ในอดีตมากขึ้น รวมถึงการระบุตัวตนของเหยื่อที่เสียชีวิต ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีค่าสำหรับการให้ความเป็นธรรม และการสร้างความเยียวยาทางประวัติศาสตร์ ถ้ำหลวงจึงไม่ใช่เพียงแค่โพรงหินใต้ดิน แต่เป็นสุสานแห่งความทรงจำที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวังที่ดับวูบ เป็นสถานที่ที่เตือนใจเราถึงความโหดร้ายของสงคราม และความสำคัญของการรักษาศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์ ความลึกลับและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่นี่ อาจเป็นเพียงการสะท้อนของความทุกข์ทรมานในอดีต หรืออาจเป็นสัญญาณจากวิญญาณที่ยังคงรอคอยความยุติธรรม และการได้รับการจดจำอย่างสมควร ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ถ้ำหลวงจะยังคงเป็นพยานเงียบของประวัติศาสตร์ที่ไม่ควรถูกลืม และเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับมนุษยชาติในการป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นอีก